มาแล้วครับ ผัดกระเฉดน้ำหมูกรอบครับนี่ พอได้โชว์ฝีมือ เลิกงานไว อืม นี่ครับ สีสันก็จะประมาณนี้ครับ ก็พอเฮ็ดได้ พอไปวัดไปว่าอยู่ครับ นี่ครับ อืมสีสันน่ารับประทานมาก จวดสิครับ มาอีกแล้วครับตามเคยครับนี่เลิกงานไวก็มีเวลาทำกับข้าว วันนี้ก็จะผัด ไอ้ ผัดกระเฉดน้ำครับ ใส่หมูกรอบ ผัดกระเฉดน้ำหมูกรอบนี่ครับ ตำพริกแกงแล้วเดี๋ยวเราเอาไปคลุก ใส่นี่เลยครับ ปรุงเครื่องก่อน นี่ พริกแกงใส่เลยครับใส่นี่เลย ปรุงตามใจชอบ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดครับ เดี๋ยวไปปรุงก่อน ปรุงรสครับนี่ พ่อใหญ่ชู ตามใจชอบ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น ชอบรสจัดก็ใส่รสจัด นี่ ผงนัว บ่แม่นผงนัวรสดี แล้วก็อะไร น้ำปลา หน่อยหนึ่ง ซอสฝาเขียว หยด หยดหนึ่ง น้ำมันหอยครับ พอแล้วก็ ใส่น้ำตาล ตัดไปหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาใส่น้ำเปล่าครับ หาช้อนครับ ครับเตรียมไปผัดเลยครับ เตรียมไปผัดเลย ตั้งไฟให้ร้อนครับ หลังจากเรา เตรียมเรียบร้อยแล้วปรุงเรียบร้อยแล้ว ไฟร้อนแล้วครับลงเลย กระเฉดน้ำผัดหมูกรอบ หมูเอาลงทีหลังครับเพราะว่าเราทอดหมูไว้ มันจะได้กรอบ นี่ครับ อันนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาลงจานเอ้ยเดี๋ยวเอาหมูกรอบมาใส่ นี่ครับ เอาหมูกรอบใส่เลย เราจะไม่ผัดให้น้ำมันแห้งให้น้ำมันขลุกขลิกหน่อย ได้แล้วครับเอาขึ้นเลย นี่ครับใส่หมูกรอบไปแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ